มหากาพย์ชู้รักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์วางแผนแยบยลจนจับได้ค่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แฉแพรวพราวแอบคุยแฟนเก่ามือมิกโป๊ะวงจรปิดชัดค่ะหลังเป็นกระแสร้อนแรงเมื่อบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สามีออกมาทั้งโพสต์ช็อกและไลฟ์ระเบิดความอัดอั้นตันใจระบายเหตุจับได้ปมบุคคลที่สามทำร้ายครอบครัวแถมเป็นคนวงที่มาเหยียบศักดิ์ศรีของความเป็นหัวหน้าวงอย่างตัวเองอีกด้วยนั้นต่อมาหมอลำสาวชื่อดังลูกสองแพรวพราวแสงทองออกมาร่ำไห้ชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นท้าสาบานไม่ได้เอาหรือมีชู้กับใครแค่คุยคุยกับคนอื่นน้อยใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่มีเวลาค่ะเที่ยวแต่บาร์เกย์บาร์โฮสคาเฟ่ยืนยันมีศักดิ์ศรีเหมือนกันอย่างซื่อสัตย์กับลูกและผัวสำหรับความคืบหน้าในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ หกเจ็ด บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาไลฟ์หลังจากแพรวพราวแสงทองเพิ่งไลฟ์จดโดยระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันสะสมมาเป็นระยะเวลาประมาณ สาม เดือนที่ระหองระแหงกันมาตลอด ตนคิดว่าเป็นเพราะกาลเวลาและหลายอย่าง ตนคิดว่าที่ผ่านมาดูแลกันเป็นอย่างดี เพราะผู้ชายเป็นร้อยเป็นพันเขาก็ยังเลือกเรา พอมาวันหนึ่งความที่ตนนั้นเป็นสามีโดนเมียรำคาญเหมือนโกรธอะไรสักอย่าง แต่ตนก็งงว่าทำไมเป็นแบบนี้นานจัง ตนก็มานั่งจับผิดว่าแฟนตนผิดปกติยังไงบ้าง เรื่องหึงหวง เขาไม่ได้ห่วงตนอยู่แล้ว เวลาไปกินไปเที่ยวก็มีบ้าง ขอทุกครั้งก็ให้ไป กลางคืนตนไปเที่ยวกลับมาก็ทำหน้าที่ตามปกติ ซึ่งตนก็ไปกับผู้จัดการและหมอลำตลอดเพื่อความสบายใจ ซึ่งต่อมาวันหนึ่งตนได้ไปทำงานต่างจังหวัดที่นครพนมบอกให้ตนไปทำงานต่างจังหวัดและเขาจะอยู่บ้าน ตนก็สงสัยว่าทำไมแปลกๆ แล้ววันนั้นบังเอิญว่าตนนั้นปิดกล้องวงจรปิดห้องล่างผ่านทางโทรศัพท์ดูว่านอนหรือยัง พอเปิดกล้องดูก็เห็นเมียยังไม่นอนก็ดูอยู่เรื่อยๆ แล้วเห็นว่าเขาใส่หูฟังเดินอยู่ในบ้านแล้วยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ตอนแรกก็คิดว่าคุยกับเพื่อน แต่พอเช็คไปก็ไม่ใช่สักคน ตอนนั้นก็เก็บไว้ในใจก่อน ก็สั่นไปหมดทั้งตัวค่ะ นอนจนไม่หลับถึงเช้า พอมาเจอกันตนก็ถามว่าคุยกับใครทำไมอารมณ์ดียิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เขาก็บอกว่าไม่ได้คุยกับใครทั้งนั้น ตอนนั้นตนก็เสียความรู้สึกมากๆ ทั้งที่ตนนั้นรู้ความจริงทั้งหมดอยู่แล้ว เห็นอยู่แล้วว่าคุยโทรศัพท์แต่เขากลับบอกตนว่าไม่ได้คุยค่ะ ซึ่งต่อมาเขาก็ได้โพสต์ว่าไม่ใช่คนดีร้อยเปอร์เซ็นต์ก็รักองค์กรและครอบครัวแล้วก็โพสต์รูปทุกคนยกเว้นรูปตนอันนี้ก็คือจุดแรก ซึ่งตอนนั้นก็แยกห้องก่อนนอน ตั้งแต่ตอนกลางคืนเพราะเขาก็ไม่ได้ง้อกันเลย ทั้งที่ตัวเองทำผิด ถ้าเขาง้อนิดหนึ่งตนก็พร้อมคืนดีทันที แต่นี่ไม่มีโมเมนต์มาง้อหรืออะไรทั้งสิ้น ซึ่งที่ผ่านมามีปัญหาแต่ละครั้งตนก็เป็นคนง้อทุกครั้งค่ะ จึงได้ขึ้นไปคุยกับเขาว่าโพสต์ทำไม ตนแค่ถามว่าคุยโทรศัพท์กับใครทำแบบนี้หมายความว่ายังไงเธอ พร้อมที่จะเลิกกับฉันเลยเหรอ วันนั้นตนก็ขึ้นไปง้อพยายามปรับความเข้าใจอยู่นานมาก จึงได้บอกกับตนว่าไม่ได้มีอะไรคุยกัน เรื่องซื้อรถตนก็จบเรื่องนี้แล้ว ทำเป็นเชื่อไป วันต่อมาก็โพสต์รูปครอบครัวแล้วก็บอกว่าไม่มีอะไร แต่ทางครอบครัวญาติพี่น้องเขานั้นไม่จบ โพสต์บอกว่าให้กำลังใจแพรวๆ ซึ่งไม่มีรูปตน ก็เลยงงว่าตนนั้นทำอะไรผิดทำไมถึงโดนรุม จากนั้นจึงได้สืบว่าจากการที่คุยโทรศัพท์ไม่ใช่เรื่องซื้อรถหรือไม่ ซึ่งไม่ใช่ในตอนนั้นตนคุยกับคนที่กำลังปรึกษาอีกคนหนึ่งว่า ถ้าหากโกหกเกินสามวันไม่ยอมพูดตนก็จะไม่อยู่เฉยๆ จากนั้นไม่นานเขาก็บอกว่าวันนั้นที่คุยไม่ใช่เรื่องรถแต่เป็นเรื่องแต่คุยกับแฟนเก่าที่เป็นเพื่อนสนิท ซึ่งตนก็บอกว่ารู้ว่าเธอโกหกเพราะว่าหน้าเธอนั้นอมทุกข์ตลอดเวลา ตนจึงไปถามว่าคุยทำไม ยิ่งเป็นแฟนเก่าก็ยิ่งไม่ควรไปคุย ในตอนนั้นตนก็ร้องไห้หนักมากเพราะโดนแฟนหลอก แต่ตอนนั้นตนก็เชื่อแล้วก็บอกว่าจะไม่ทำอีก เป็นแค่แฟนเก่าหลายสิบปี แค่ตอนนี้มีโอกาสได้เจอกันก็เลยทักทายกันโทรหากันตอนตีสี่จากนั้นก็ขอโทษอะไรกันเรียบร้อย พร้อมกับถามว่าตนนั้นมีอะไรผิดพลาด หรืออยากให้แก้ไขหรือไม่ เขาก็บอกว่าไม่มี ถ้ามีอะไรอยากให้ก็บอกมาเลย จะได้ใช้ชีวิตด้วยกันแบบมีความสุข แต่เขาก็บอกว่าแค่อยากให้บริหารงานให้มีความสุขให้มันดีก็พอแล้ว แล้วตนก็บอกว่าให้บล็อกผู้ชายที่เป็นแฟนเก่าไป อยู่กับคนปัจจุบันนั้นดีที่สุด เนื้อเรื่องนี้ก็ได้จบไปคือตอนเดือนธันวาคมค่ะซึ่งต่อมาเดือนมกราคมวันนั้นตนก็ได้ดื่มฉลองกับทีมงานและแพรวพราวเมาทีมงานก็มาส่งที่บ้าน จากนั้นทีมงานก็กลับไปงานเลี้ยง แต่ก็ไม่นานมีคนมาบอกว่าแพรวพราวได้ออกจากบ้านเดินทางไปป่า ตอนนั้นก็รีบกลับมาเพราะเป็นห่วง ก็พากันไปมานอนที่บ้านอีก จากนั้นก็ให้คุณยายคนหนึ่งมาเฝ้าที่ห้องโถง เพราะเป็นห่วง แต่ก็ยังคงลงมาอีก แต่รอบนี้ออกไปทางประตูหลังบ้าน พอเปิดกล้องดูก็เห็นว่าเดินไปคุยโทรศัพท์อยู่นานมาก ทั้งที่ตอนแรกเมาแทบจะไม่ไหว แต่พอเห็นกล้องอีกทีหนึ่งตอนที่แอบลงมาคือ เดินปกติก่อนที่จะเดินออกไปในซอย ซึ่งตนนั้นไม่อยากจะเปิดดูต่อ พอตนกลับเข้าบ้านก็เห็นว่าแพรวพราวนั้นเดินตามกับเขาไป แบบบังเอิญเจอกัน พอเขาเห็นก็ตกใจจึงถามว่าไปไหน บอกว่าไปนอนแล้วก็อ้างว่าไปโน่นนี่มา วันนั้นตนบอกว่าตนจะดูกล้องเขาก็แบบโมโหมากๆ แล้วก็ขึ้นมึงกูใส่ตนก็ตกใจมากที่พูด เช้ามาตนก็บินกลับไปกรุงเทพ และตนนั้นไปญี่ปุ่นกับลูกสองคน เพราะอยากรู้ว่าจะเป็นยังไง เจ็ดวันที่ตนไม่อยู่คุยโทรศัพท์ตลอด ประเด็นคือไม่ได้คุยกับตน แต่ตนก็งงว่าคุยกับใคร วางสายจากตนปุ๊บโทรคุยทันทีค่ะ ตนไม่ได้อยู่เจ็ดวัน ถึงไม่เห็นว่าไปไหนมาไหนด้วยกัน แต่ก็คุยโทรศัพท์กันทุกวันและคุยเรื่องของตนด้วย แล้วก็มีวันหนึ่งเขาไปร้านเหล้าและโพสต์ว่าไปกับเพื่อนสองคน แต่สุดท้ายมาจับโปะว่ามีอีกคนหนึ่งไปด้วย ซึ่งในตอนนั้นก็โพสต์สตอรี่อยู่ร้านนี้ แล้วผู้ชายคนนั้นก็โพสต์เหมือนกันว่าอยู่ร้านนี้เช่นกัน ที่ตนออกมาพูดไม่ได้กลัวเสียใจทีหลังใครจะว่าก็ได้ แต่ตนอายุเท่านี้แบกรับทุกอย่างไม่ไหว วันนี้ขอแค่มีลูกก็มีความสุขแล้ว ซึ่งวันนี้ตนอาจจะเป็นคนกระทำให้ทุกอย่างเป็นเรื่องใหญ่โต แต่จงรู้ว่าสิ่งที่ตนทำผ่านมาแต่ละอย่างก็หนักหนาเหมือนกัน จากคนเข้มแข็งกลายเป็นคนอ่อนแอและหวั่นไหวแบบไม่รู้ตัว หลังจากนี้ตนจะยุติเรื่องขอคุยแค่เรื่องสนุกสนานอย่างอื่น ขอโทษแฟนเพลงที่ผิดหวัง แต่ตนเจ็บไม่นาน ตนมีพนักงาน มีลูก มีงานที่ต้องทำ จะอมทุกข์นานไม่ได้ ในความเป็นพ่อแม่ก็ยังคงสถานะเหมือนเดิม ทุกคนยอมทุกคนยอมผิดพลาดกันได้ เพราะฉะนั้นให้อภัยกัน ให้ความเมตตา ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเครื่องพิสูจน์ แต่พูดจากใจตนไม่มีวัตถุประสงค์ทำร้ายใคร หรือให้ใครย่ำแย่ แต่จากนี้ไปคงจะแบ่งส่วนที่เป็นทรัพย์สินต่อไปค่ะ